OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังโยเคเรสหรือเคียวเคเรสนะครับผม อืม ฟีเจอร์เขียวอาร์เซนอล หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าเทียบกับตัวก่อนๆเหรอ มันก็มีหลายเวอร์ชันนะ ตัวยูฟ่าอาร์เซนอล แต่ตัวล่าสุดมี boost ว่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ส่วนบนโดยรวมก็สูสี แต่ล่าสุดดูดีกว่าตรงมีความโค้งที่เยอะ ข้างล่าง โอ้ ข้างล่าง อื้อหือ ข้างล่างก็สูสีได้ balance แต่ตัวเก่าก็จะเน้นพวกความเร็ว แข็งแกร่ง อื้อหือ อยู่ในเกณฑ์สูสี นะ แต่ถ้าติด boost ปุ๊บ โอ้โห ล่าสุดดีกว่าเลยว่ะ ล่าสุดดีกว่าเลยอะนะ โยเคเรส เกียวเคเรส สรุปอะไรกันแน่วะ เกียวเคเรสหรือโยเคเรสวะ ตัวนี้สมัยอยู่ สปอร์ติ้งเหรอ ใช่ป่ะ สปอร์ติ้งลิสบอน นะ ถ้าไม่ติด boost โดยรวมก็ล่าสุดดีกว่า แต่พอติด boost ปุ๊บแน่นอน ความเร็วมาทันที นะ โอเค ล่าสุด ล่าสุดน่าจะดีสุดแล้วทั้งนั้นอะทรงเนี้ย เห็นไหม ล่าสุดน่าจะดีสุดแล้ว จะตัวเก่าจะตัวไหนก็มาเหอะ และโยเคเรสมันเล่นง่ายนะ มันตัวที่เล่นง่าย โอ้โห ล่าสุดกินว่ะ ล่าสุดกินขาดทุกเวอร์ชั่นเลยวะเนี่ย ทุกเวอร์ชั่นเลย โอ้โห Showtime ไม่ไหว <laughs> Showtime ไม่กล้าเลยว่ะ เก้าเก้า โอ้โห ล่าสุด อาร์เซนอลเริ่มมาแล้ว อาร์เซนอล เก้าเก้า เหมือนกัน แต่ก็ยังสู้ล่าสุดไม่ได้อยู่ดี นะ โอ้โห ล่าสุดกินขาดเลยว่ะ โยเคเรส อืม ถ้าจะสูสีก็จะเป็นฟีเจอร์ม่วงนี่แหละ ที่สูสีสุดแหละ นะ แต่ข้อดีของตัวล่าสุดคือมี boost ถ้าไม่ติด boost ก็สูสี พอติด boost ปุ๊บถือว่ากินขาดอยู่นะ พวกความเร็วอะไรเงี้ย ได้ ได้เลยนะ โยเคเรส นะ ล่าสุดดีสุดแล้วนะสำหรับอาร์เซนอล โยเคเรส นะครับผม หนึ่งร้อยหนึ่ง ถือว่า โอ้โห น่าเล่นนะ หนึ่งร้อยหนึ่ง อ่ะ นะ ไม่แย่นะ นะ แต่ฟีเจอร์เขียวส่วนใหญ่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ย ก็เริ่มเยอะแล้วนะ อยาก อยากเจอว่าแบบ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ไม่ได้เจอนานแล้ว ตั้งแต่สมัยจูด สมัยเดบรอยเนี่ย ที่มันขึ้นไป หนึ่งร้อยสาม นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน สั้นๆ นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.